สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่อง payliyon ซินแสวัยรุ่นหมอบิวสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เป็น Divine Message EP ที่ 45 นะคะ ประจำวันที่ 21 ถึง 25 มิถุนายน ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะมาอัปเดตพลังงานกันทุกๆ 5 วัน ซึ่งจะมีข้อความอะไรที่เป็น guideline สำหรับการปรับดวงชะตาชีวิตของคุณ หรือว่าส่งพลังงานบวกเราก็ต้องมาดูกันอัปเดตกันทุกๆ 5 วันนะคะคลิปวันนี้เป็นคลิปที่ทำเพื่อนะคะทำโดยเฉพาะเลยให้กับคนที่มีความศรัทธา แล้วก็บูชานับถือองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ หมายความว่า ท่านสามารถคัดกรองตัวเองได้เลยมาถึงณจุดเริ่มต้นตรงนี้ว่าท่านมีความศรัทธาต่อองค์พ่อพระพิฆเนศและกำลังบูชานับถืออยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าท่านนับถืออยู่ค่ะวันนี้เป็นเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะคะ โดยวิธีการทำนายในวันนี้หมอบิวจะผสมรวมกันระหว่างการเลือกไพ่มาให้คุณ1ชุดจาก Higher Self ของหมอบิวนะคะ ตัวตนสูงสุดเลือกไพ่ออกมา1ชุด แล้วก็จะมีการเสี่ยงทายนะคะ shuffle สดให้ธรรมชาตินะคะ ให้พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา guideline กันสดๆรวมกันนะคะ เป็นพลังงานที่ออกให้กับคุณในวันนี้ค่ะมาดูกันว่าวันนี้นะคะ ข้อความจากพระพิฆเนศที่เป็นเสียงกระซิบจากท่านให้กับผู้บูชานับถือศรัทธาทุกท่านจะมีว่าอะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะไพ่มันออกมาบอกว่า guidance นะคะ ณ ตรงนี้ค่ะ อยากให้คุณทำความเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็น guideline ดีๆนะจาก guidance นะคะ มันเป็น guideline ดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะนะคะ แล้วก็ดูแล้วนอกจากองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วนะคะ อาจจะหมายถึงพ่อพระศิวะพระตรีมูรติทั้งหลายนะคะ มหาเทพต่างๆด้วยนะคะ ที่จะมา guidance นะคะ หรือบอกอะไรล่วงหน้าให้กับท่าน หรือแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับดวงชะตาของคุณนะคะหมอบิวขอถามไพ่หน่อยค่ะว่า วันนี้นะคะท่านอยากจะสื่อสาร กับคนที่มีพลังงานชีวิตหรือว่า มีชาวธาตุใดราศีอะไรบ้างนะคะ และอยากจะสื่อสารเรื่องอะไรนะคะ ท่านที่มารับฟังมีปัญหาในชีวิตเรื่องอะไรกันอยู่บ้างนะคะ หมอบิวขอไพ่สัก4ใบนะคะ ขอไพ่4ใบค่ะ ได้ออกมาเป็นไพ่ The Temperance นะคะ ตามมาด้วย Knight of Wands หรือว่าอัศวินถือไม้เท้า และมีไพ่ Three of Swords นะคะ และก็มีไพ่ King of Swords นะคะ สำหรับวันนี้นะคะมีชาวธาตุลมอันได้แก่ราศีตุลกุมเมถุนนะคะมีชาวราศี พิจิกนะคะแล้วก็มีชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะอันนี้เราพูดถึงราศีแต่ถ้าไม่ได้ดูพลังงานหรือไม่ได้ดูราศีมาดูพลังงานก็ได้ค่ะพลังงานของชีวิตของท่านหรือสถานการณ์ที่องค์พ่อพระพิฆเนศและมหาเทพต่างๆต้องการอยากจะกระซิบบอกเรื่องราวในวันนี้ก็เป็นคนที่ไม่สบายใจและอยากจะกำลังหาทางออกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีกับปัญหาหรือความไม่สบายใจตอนนี้นะคะหมอบิวเน้นว่าไม่สบายใจนะคะ ไม่สบายใจได้ทั้งหมดเลยนะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักก็ได้การโดนหักหลังจากคนใกล้ตัวก็ได้มีปัญหาอะไรที่มันเจ็บปวดรวดร้าวหรือไม่สบายใจในทุกๆเรื่องของชีวิตก็ได้เหมือนกันนะคะท่านต้องการทางออกนะคะท่านต้องการทางที่ดีกว่าท่านอยากจะรู้ว่าปัญหาความไม่สบายใจอย่างเนี้ยท่านจะ เอาปรับตัวปรับใจยังไงเพราะมันมีไพ่ The Temperance ที่ออกมาบอกว่ามันจะมีวิธีไหนมันจะมีทางออกไหนในการปรับจิตปรับใจหรือเอาชนะปัญหาความไม่สบายใจแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในการเชื่อมไพ่ทั้งสองกองนะคะลำดับถัดมาขอดูไพ่ที่หมอบิวเปิดไว้ให้แล้วนะคะเป็นไพ่ relaxation นะคะ พระพิฆเนศค่ะเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศแล้วก็จากองค์มหาเทพบอกว่าถ้ามันมีความไม่สบายใจอะไรอยู่ตอนนี้ ได้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาดูตอนนี้นะคะติดอกติดใจปัญหาคาใจอะไรบางอย่างนะคะหมอบิวคิดว่าไกด์ไลน์ในวันนี้เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเลยได้จริงๆนะคะ เขาบอกว่า relaxation ค่ะเรียนรู้ที่จะผ่อนคลาย เรียนรู้ที่จะผ่อนคลายกับชีวิตเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเรียนรู้ที่จะพักผ่อน เรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดจากเรื่องเหล่านี้ ด้วยการพักจิตพักใจบ้างหมอบิวบอกให้ฟังอย่างนี้จากประสบการณ์ตรง และก็จากการศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็จากการดูปัญหาของผู้คนมานะคะตลอดทั้งชีวิตเนี้ย หมอบิวบอกคุณคำเดียวเลย ปัญหาบางอย่างถ้าเราช้าสักนิดนะคะถ้าเราปล่อยให้มันธรรมชาติช่วยแก้ มันก็สามารถผ่านไปได้นะคะ บางทีเราพยายามวนลูปคิดเราพยายามหาทางเนี้ยในบางเรื่องอะในบางคราวในบางสถานการณ์อะไม่ใช่ว่าเราจะแก้ได้ทั้งหมด ด้วยตัวคนเดียวหรือว่าตอนนั้นเราต้องการแก้ต้องแก้ให้ได้ตอนนี้ต้องจบมันตอนนี้บางทีอะมันเป็นกรรมเป็นเวรของเราหรือบางทีมันเป็นบทเรียนทางจิตวิญญาณที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะเราอาจจะต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ด้วยการผ่อนคลายมากขึ้น มันอาจจะเป็นเทคนิคใหม่ในการปรับตัวของคุณก็ได้หมอบิวคิดว่าสำหรับบางคนก็เคยใช้เทคนิคนี้มาแล้วแต่สำหรับบางคนที่เข้ามาฟังหมอบิวคิดว่าอาจจะเป็นเทคนิคใหม่ในการปรับตัวให้อยู่กับความทุกข์ให้ได้ในการปรับตัวให้อยู่กับปัญหาต่างๆให้ได้นะคะในระหว่างนั้นค่ะปัญหายังคงมีอยู่แต่เราก็ไม่ทำร้ายจิตใจตัวเองไปจนกระทั่งเครียดจนเป็นโรคไมเกรนเครียดจนกระทั่งแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะบางเรื่องบางราวเราอาจจะมีความผิดหวังเสียใจติดขัดอะไรอยู่ก็เรียนรู้ที่จะพักใจหรือปล่อยวางบ้างก็ได้ปล่อยวางลงบ้างก็ได้ถึงเวลาพักก็ควรพักนะคะอันนี้ก็เป็นไพ่จากน้ำหนักของ relaxation นะคะ nurture nurture ก็คล้ายๆ natural หรือแปลว่าธรรมะหรือแปลว่าธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะเรื่องราวบางเรื่องเกิดขึ้นตามธรรมชาติและจะถูกธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ เยียวยาให้เราแก้ปัญหาให้เราจางหายไปเองมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปโดยธรรมชาติ ถ้าเราช้าสักนิด เราทนดูสถานการณ์เราตั้งสติสักนิดเราจะเห็นว่าบางอย่างธรรมชาติก็จะเยียวยาสถานการณ์เนี่ยให้มันผ่านไปเองได้ด้วยเหมือนกันนะคะเราอาจจะไม่ต้องรีบเร่งณตอนนี้ไพ่บอกว่าถ้าคุณมีปัญหาหรือไม่สบายใจอะไรอยู่เนี่ย1เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง2ไม่ต้องไปบีบคั้นเวลา ไม่ต้องไปบีบความรู้สึกของตัวเอง ปรับตัวค่ะชีวิตคือการปรับตัวหมอบิวขอให้ชิปเซตตัวใหม่ในการปลูกฝัง mindset ของคุณนะคะ ฝังลงไปในจิตใต้สำนึกพูดกับตัวเองซ้ำๆว่าชีวิตคือธรรมชาติชีวิตคือการปรับตัวชีวิตคือธรรมชาติชีวิตคือการปรับตัวชีวิตคือธรรมชาติชีวิตคือการปรับตัวทำไมต้องพูดซ้ำๆตั้ง3ประโยควนลูปตั้ง3ที นะคะก็ไปเรียนมาละค่ะเรื่องของการปลูกฝังจิตใต้สำนึกจะต้องพูดช้าๆชัดๆพูดซ้ำๆติดๆกันในประโยคที่เราต้องการที่จะเป็น affirmation หรือประโยคที่ต้องการตอกย้ำลงไปในจิตใต้สำนึก ฉันดีแล้วฉันเก่งแล้วฉันผ่านได้แล้วฉันอะไรต่างๆเนี่ยพูดประโยคแบบนี้ซ้ำๆช้าๆให้จิตมันรีมายให้จิตใต้สำนึกมันบันทึกก็เราก็ต้องปลูกลงไปปลูกลงไปปลูกลงไปว่าชีวิตคือธรรมชาติ ชีวิตคือการปรับตัวนะคะก็มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องปรับตัวสุขเกิดขึ้นเราก็ปรับตัวแบบแบบหนึ่งนี่ปัญหาเกิดขึ้นหรือทุกข์เกิดขึ้นเราก็ปรับตัวแบบแบบหนึ่งนะคะชิปเซตตัวใหม่สำหรับเพื่อนๆที่รักพลังงานบวกและว่าเพื่อนๆที่ศรัทธาองค์พ่อพระพิฆเนศด้วยนะคะพ่อพระพิฆเนศกระซิบว่าชีวิตคือธรรมชาติชีวิตคือการปรับตัวโอเคนะคะต่อไปค่ะ อาร์ตศิลปะ อาร์ตคือศิลปะ ทั้งหมดเนี่ย คือศิลปะในการดำรงอยู่ อะไรที่เกิดขึ้นถ้าเรามีศิลปะเราก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่าไปซีเรียสจริงจังกับเรื่องทุกเรื่องมากจนเกินไป นะคะเปิดใจที่จะรับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เข้าไป support เกื้อหนุนจิตวิญญาณคุณ คุณต้องเข้าใจว่าชีวิตคือการปรับตัวชีวิตคือธรรมชาติศิลปะในการดำรงอยู่มันต้องมีการเอาตัวรอดมันต้องมีการเปลี่ยนผ่านมันต้องมีทั้งสุขทั้งทุกข์ มีทั้งปัญหาที่เราผ่านได้และปัญหาที่เราผ่านไม่ได้ เขาเรียกว่าสลับสับเปลี่ยนกันมาให้เราพบเจอมันเป็นศิลปะมันเป็นธรรมชาติของมันแบบเนี้ย แต่องค์พ่อพระพิฆเนศกระซิบบอกท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านอยู่ตรงนี้แล้วท่านกำลังศรัทธาเราด้วยใจจริงท่านบูชานับถือเราจากใจจริงท่านจะค้นพบพลังงานสนับสนุนจากเราได้ผ่านบทสวดโอม โอม โอม ถ้าท่านศรัทธาบูชานับถือเราจริงๆ ท่านจะสัมผัสพลังงานของการโอบกอดพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของเราที่อยู่เคียงข้างท่านเสมอ ผ่านบทสวด โอม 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 โอมคือสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะเวลาที่ท่านท่องทำสมาธิแล้วท่องบทสวด นะคะท่านจะสัมผัสได้ว่าพลังงานขององค์พ่อพระพิฆเนศกำลังปกป้องกำลังคุ้มครองกำลังอยู่เป็นเพื่อนท่านในทุกชั่วโมงยามไม่ว่าท่านจะเจอเหตุที่เป็นทุกข์เหตุที่เป็นสุขท่านก็ยังอยู่นะคะ ถัดไปค่ะเป็นไพ่ blessing ที่แปลว่า อธิษฐานขึ้นไปสิ อธิษฐานขึ้นไปสิ ท่านบอกว่าไม่ว่าท่านจะเจออะไรอยู่ท่านจะเป็นยังไงณขณะนี้พวกเราหรือว่าองค์มหาเทพยังคงเฝ้ารอคำอธิษฐานจากพวกท่านทั้งหลายและยังรอฟังและยังพร้อมที่จะประทานพรนะคะ blessing ก็คือการขอพรการสวดอ้อนวอนนะคะแล้วเราจะเห็นว่าการสวดอ้อนวอนเนี่ยก็ยังมีดอกไม้นะคะที่โปรยลงมาจากด้านบนลงสู่ด้านล่างท่านอยู่ข้างบนท่านโปรยลงมาด้านล่างก็หมายความว่าท่านพร้อมที่จะให้พรเราคือท่านได้ยินเสียงที่เราสวดส่งอ้อนวอนขึ้นไปข้างบนนั้นและท่านก็พร้อมที่จะคือโปรยดอกไม้นี่เป็นอากัปกิริยาของ แสดงให้เห็นว่าเทพท่านจะประทานพรให้อ่ะเวลาท่านจะประทานพรมาบางทีจากข้างบนเบื้องบนนั้นก็คือเป็นการโปรยลงมาด้วยดอกไม้แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพียงแต่เราไม่เห็นได้ด้วยตาเนื้อแค่นั้นเองนะคะ อันนี้เป็นการวาดของ ผู้รังสรรค์ไพ่ก็แสดงให้เห็นว่าเวลาประทานพรจะมีการโปรยดอกไม้ลงมาแบบนี้นะคะ ท่านรอฟังอยู่รอเป็นเพื่อน และไม่ใช่รับฟังเฉยๆ ไม่ใช่ว่าหมายความว่า แค่มีหน้าที่รับฟังในสิ่งที่ท่านอ้อนวอนขึ้นไป เรายังมีหน้าที่ประทานพรให้ด้วย ขอให้เราให้ศรัทธาเราอย่างต่อเนื่อง และอยู่ในเส้นทางนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ท่านพระพิฆเนศและองค์มหาเทพก็ไม่เคยทิ้งพวกท่านนะณตรงนี้มีแต่คนศรัทธาอยู่ด้วยกันเท่านั้นเลยนะคะ ไม่มีคนที่แปลกแหวกแนวมาอยู่ตรงนี้นะ เป็นคนที่ศรัทธาเท่านั้นนะคะ โอเคนะศรัทธาด้วยใจและท่านจะรู้ดีค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะไพ่ transformation ออกมาบอกว่า แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าเราและคุณได้ช่วยกัน และธรรมชาติก็จะช่วยเราอีกด้วยนะคะ เป็นการปรับตัวให้เข้ากับทุกสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ นี่มันไม่ใช่เพียงแค่ทางออกอย่างเดียวสำหรับคลิปนี้นะ นี่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การบอกทางออกของสิ่งที่ท่านกำลังคาใจอยู่ แต่นี่เป็นการส่งพลังให้ และนี่เป็นเสียงกระซิบที่ตอกย้ำเสมอว่าพระพิฆเนศองค์ที่ท่านบูชานับถืออยู่ณปัจจุบันเนี่ย องค์ที่ท่านกราบไหว้อย่างเนี่ย ยังมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างท่านเสมอ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับวันนี้หมอบิวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ